สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอุบล Life Styel นะคะ วันนี้เข้ามาพาทุกคนเข้าสวนอีกเช่นเคยนะคะ ผักสวนครัวเล็กๆ แต่ปลอดสารนะคะ กินแล้วก็ปลอดภัยดีต่อสุขภาพนะคะ ทุกคน พามาอัปเดตค่ะ นี่คือ มะระขี้นกนะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ เกิดเองเพราะว่ามันมีต้น แต่ก่อนมีต้นหนึ่ง ทีนี้เขาก็แห้งตายแล้วทีนี้ มันมีลูกเขาร่วงลงมาเนาะลูกสุกเขา ก็เกิดขึ้นมาเองนะคะ ทุกคนอันนี้คือจะเป็น ผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าผักหอมเปนะคะ อันนั้นจะเป็นต้นกล้า ละมุดนะคะ กินแล้วก็ ถูกใจคือมันมีรสหวานก็เลยเอามายัดเอาไว้ <laughs> เอาดินถมเอาไว้ใน กระถาง ใน กล่อง KFC นะคะ นี่จ้ะผักหอมเปหรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าของผักขึ้นช่ายนะคะ หรือว่าผักตังโอนะคะ นี่จ้ะ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ผักชีนะคะ หน้าฝนมันจะขึ้นยากหน่อยนึงนะคะ ก็ต้องอดใจรอนะคะ คนทำ เกษตรปลอดสาร ผักสวนครัวปลอดสารก็ต้องใจเย็นๆนะคะ อันไหนที่ ไม่ได้ผลเราก็ไม่ต้องกินแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ฝั่งอันโน้นจะเป็นถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวพันธุ์สีม่วงนะคะ แล้วก็แตง ก็มีลูกเขาอยู่นะคะ มีลูกเล็กๆขึ้นมาแล้ว อันนี้ ก็จะเป็น กระชายนะคะ อันนี้ผักชี ผักชีอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่มันก็หอมเหมือนผักชีลาวนะคะ เรียกไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ ใครรู้จักก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนั้นจะเป็น ใบยี่หร่านะคะ ใบยี่หร่า อันนี้ก็จะเป็นผักหวานป่า ผักชีรู้สึกว่ามันจะขึ้นยากนิดนึงนะคะ อันนี้ผักชีจีน พริกนะคะ นี่จ้ะ พริกกะเหรี่ยงในกระถาง ขยายหอมเลยเอาไว้นะคะ อีกหน่อยถึงหน้าหนาวเขาก็จะงามยิ่งกว่านี้นะคะเพื่อนๆนี่ ได้2 อาทิตย์แล้ว ก็ไม่ค่อยจะงามสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าฝนตกเยอะก็ไม่ดีนะคะ อันนี้ย้ายต้นกล้าผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ ย้ายออกมาใส่เข่งนะคะ อันนี้คือผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนหรือว่าผักบุ้งอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใบเขาจะออกเขียวขาวๆ ออกขาวนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะคะ ลวกกินหมดแล้วยอดนะคะ ลวกกินแล้วก็ตัดโคนค่ะมาแช่น้ำเอาไว้ นี่จ้ะ เขาก็รากเขาก็งอกออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย อันนี้เอาลงเมื่อวานนี้จ้ะ นี่ งอกแล้ว แช่ไว้2 คืนนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลย อันนี้ดินก็ หลวมๆนะคะ ทิ่มลงเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องมีไม้แทงเนาะ เราไม่ได้เตรียมไม้ นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคน ไม่ยากนะคะ
มาล้มตาย
ก็ดำเอาเหมือนดำนาก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ
เสียใจเรื่องอะไรครับ
นี่จ้ะ
ไม่ต้องเสียใจ คนอะไรจะเสียใจ ไม่มีอะไรเสียเนี่ย พูดเพ้อเจ้อ เอ้ย
ทิ่มเหมือนดำนานะดำเหมือนดำนาก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่จ้ะ ง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตองนะคะ จ้ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาอัปเดตกันนะคะ อันนี้ก็หอมแขกนะคะนี่ หัวหนึ่งเอามาทดลองปลูก ยังเหลืออีกอันหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกมะเขือ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะแดดจ้าแล้ว พริก ย้ายออกจากเข่งอันนี้แหละ ไปใส่เข่งใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ แตงค่ะ นี่จ้ะ แตง นี่จ้ะ อันนี้บวบเหลี่ยม อันนี้จะเป็นแก้วมังกรนะคะ นี่จ้ะ ยาวมากเลย ถั่ว กำลังเป็นดอกนะคะ เป็นดอกเป็นลูก นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ ดอกอัญชันก็มีให้เก็บกินนะคะ ไปทำน้ำชาหรือว่าไปจิ้มกับ น้ำพริก จิ้มน้ำพริกจิ้มป่นนี่แหละจ้ะ อันนั้นก็จะเป็นกระชายนะคะ นี่จ้ะ กระชาย ฝั่งนั้นก็จะเป็น ผัก ชายาหรือว่าผักผงชูรส หรือว่าผักมะละกอกินใบนะคะ อันนี้จะเป็น เถาของ ผักขจรนะคะนี่ เมื่อไหร่มันจะออกดอกก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆหน้าไหน นี่จ้ะ มีเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาดูอันนี้ยังไม่ได้เคยดูเลยยังไม่เคยเห็นเลย ไม่ได้สังเกตไม่ทันได้สังเกตนะคะ มันมีอยู่ต้นหนึ่ง นี่จ้ะ มีต้นเดียวนะคะ แต่ว่านี่ไง นี่คือดอกของ บวบงูนะคะ หรือว่างูเงี้ยวงูงิ้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไงยังไม่ได้โชว์เลยจ้ะ มีหลายลูกอยู่นะคะ มีหลายลูกอยู่ นั่นจ้ะ อยู่ข้างบน อีกลูกหนึ่งนั่นค่ะ นึกว่าเขาไม่เป็นลูกนะคะ เพราะว่าไม่ได้สังเกตไม่ทันได้สังเกต ทีนี้พอเขาลูกใหญ่ขึ้นมาก็เลย ห้อยตรงเตงลงมาก็เลยมองเห็นค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็น อันนี้เป็น มันม่วงนะคะ มันม่วงมันม่วง สวยงามมากเลยค่ะ กระชายก็ปลูกไว้ทุกที่เลยค่ะ ส่วนข้างในนั้นก็จะเป็น บอนหวานนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นผักหวานบ้านนะคะ นี่แต่ผักทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อน นี่จ้ะ ยอดผักงามงาม จ้ะ ชมรอบๆเลยนะคะ มีดอกไม้ด้วยนะคะ นี่จ้ะ มาฝั่งนี้ก็มีตะไคร้อีกนะคะ นี่จ้ะ มีตะไคร้ ผักหวานบ้านเป็นฝักแล้วนี่เป็นลูกแล้ว ออกลูกแล้วค่ะทุกคน นี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตะขบนะคะ ลูกตะขบ นี่จ้ะ ผลไม้ป่านะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ปลูกนะคะ นกปลูกให้ นกเขากินแล้วเขาก็มาขี่ลง แล้วเขาก็งอกขึ้นมานะคะได้ เป็นร่มไม้ชายคาให้เราได้บังแดดบังฝนได้นะคะเพื่อนๆ ชมความเป็นธรรมชาติ นี่จ้ะ มีต้นมะละกอด้วยนะคะ มันย้อนแสงไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะคะเพื่อน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และก็ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องของเราจะลงให้เพื่อนๆดู ทุกวัน ถ้าไม่มีธุระนะคะ ถ้าไม่ติดงานติดธุระอะไรก็จะลงให้ แต่วันพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ต้องเข้าโบสถ์นะคะ เพราะว่าสาวอุบลเป็นคริสเตียนนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ